สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่การวิเคราะห์กราฟนะครับ อันนี้ก็เป็นนะครับบทวิเคราะห์นะครับผมสำหรับใน YouTube นะครับสำหรับใน YouTube เนาะทำออกมาเพื่อแบ่งปันทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับศุกร์หรรษาเนาะศุกร์ที่ 5 นะครับ เดือน 8 นะครับ 5 สิงหา 65 นะครับผมวันนี้นะครับเราก็มีในส่วนของข่าวสำคัญนะครับ ก็คือในส่วนของข่าวที่เราคุ้นชินกันดีนะครับ Non-Farm นะครับ Payroll นะครับ วันนี้เราจะนอนฟาร์มหรือเราจะนอนวัดกันนะครับ ผมเดี๋ยวเราก็มารุ้นกันนะครับ ว่าเราจะนอนที่ไหนกันคืนนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยครับเรามาดูในส่วนของตัว time frame day นะครับ อย่างที่บทวิเคราะห์ที่พี่หมีวิเคราะห์ไปให้เมื่อวานจำได้ไหมครับว่าขอให้นะครับขอให้ นะครับอ้อนวอนนะครับ ให้แท่งวันนี้นะครับ จบเป็นสีเขียวสูงกว่าแท่งนี้นะครับ เพื่อที่จะประกอบการเป็นในส่วนของตัว PA buy นะครับ PA buy นะครับผมซึ่งก็จบสูงกว่านะครับ จบสูงกว่านะครับ จบสูงกว่าที่ จบสูงกว่าตามที่เรา มองกันเอาไว้เมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็ได้ทั้งขา buy และขา sell นะครับ บางคนก็ได้3รอบเนาะนะครับสำหรับคนที่ดูบทวิเคราะห์กราฟทันก็3รอบกันไปแบบจุกๆครับผมเมื่อวานนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูครับจบเป็นลักษณะของ PA buy เนาะนะครับ RSI ยังเป็นสนับสนุนแรง buy อยู่นะครับ ยังไม่แตะโซน 70 นะครับ ถึงแตะโซน 70 แต่ถ้าเขายังเป็นการสนับสนุนแรง buy เราก็ยังมองหน้า buy อยู่ เราไม่ได้อยู่ในส่วนของโซน 70 หรือว่า oversold แล้วเรา sell กันอย่างเดียวนะครับ เราไม่ใช้อย่างนั้นนะครับ ในห้องเรียนคลาส 0 to 0ถึง 10 พี่หมีก็สอนไปแล้วนะครับ ว่าการใช้ RSI หรือว่า Double RSI เนี่ยเราใช้ยังไงนะครับจบเป็นลักษณะของ PA buy นะครับ กราฟนะครับ มีโอกาสขึ้นไปต่อครับนะครับ จุด TP ที่เขาจะขึ้นไปนะครับ จุดแข็งแรงเลยนะครับ เรามอง 3 จุดนี้นะครับ เรามอง 3 จุดนี้นะครับ การที่เขาจะขึ้นไปอย่างนี้ได้นะครับ เราต้องรอในส่วนของตอน 19.00 น.นะครับ 19.00 น. ก็คือก่อนเปิดตลาดอเมริกานะครับ ให้เขาจบ H4 นะครับ และ H1 นะครับ สนับสนุนแรง buy ทั้งคู่ นะครับ สนับสนุนแรง buy ทั้งคู่เนาะมันจะทำให้เรามองหน้า buy ได้อย่างสบายใจ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ Non-Farm ปกติเขาย่อลึกนะครับ จุดได้เปรียบขา buy ที่กราฟจะมีโอกาสลงมาครับ คือบริเวณนี้ครับ 1780 1772 ครับ ถ้าเขาเกิดเป็น PA buy บริเวณแถวนี้ นะครับเขาอาจจะย้อนมาบริเวณนี้นะครับ และจุด 2 จุดนี้เป็นจุดที่เราใช้เข้า buy กันนะครับ 1780 1772 นะครับ เป็นจุดได้เปรียบขา buy นะครับ TP มองที่ 25 กับ 13 นะครับ ซึ่งแสดงว่าเขามีโอกาสอะไรครับ เขามีโอกาสลงมาพักตัวบริเวณโซนตรงนี้นะครับ ถามว่าทำไมมองอย่างนั้น เรามาดูในส่วนของตัว time frame week ครับ เห็นไหมครับ time frame week ตอนนี้ติดเส้น EMA อยู่นะครับ ถ้าเรามองจาก PA ที่ week เกิดนะครับ เป็นไงครับ เขาขึ้นมาพักตัวแล้วนะครับ การที่เขาจะเบรกขึ้นมาเนี่ย25เนี่ยทะลุ25ได้เนี่ย พี่หมีมองว่าโอกาสน้อยนะครับ1325โดนเสร็จกราฟมีโอกาสหด นะครับ กราฟมีโอกาสหดกลับลงมา sideway นะครับ มีโอกาสเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดังนั้นวันนี้จุดสำคัญครับคือจุด TP นะครับ หาจุดออกให้เจอครับ เข้าแล้วนะครับ ว่าเราจะออกตรงไหนนะครับ เหมือนเมื่อวานเหมือนกันที่เล่นขา sell ลงมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน time frame H1 เดี๋ยวพี่หมีอธิบายซ้ำตรงนั้นให้นะครับอ่ะ day เราเห็นแล้วว่ามีแรง buy ถัดมาครับ H4 ครับ จบ double pin นะครับ เมื่อวาน5ทุ่มจบ pin แล้วก็ขึ้นต่อนะครับ ขึ้นมารอบนี้ 1788 เมื่อคืนเราไม่เล่น sell กันซ้ำแล้วนะครับ ไม่เล่นแล้วเนาะ เพราะว่าอะไรครับ เสริมแรง buy ชัดเจน มันไม่ได้มีข่าวรุนแรงที่จะพากราฟกระชากลงมานะครับ มันไม่ได้มีข่าวรุนแรงที่จะพอให้เขากระชากลงมานะครับ time frame H4 จบ double pin จริงนะครับ แต่โซนบริเวณตรงนี้นะครับ 1794 ครับ 1794 นะครับโซนตรงนี้นะครับเขาสร้างต้านย่อยขึ้นมา ตรงนี้จะเป็นกรอบ sideway ของเขาครับนะครับ เป็นกรอบ sideway ของเขานะครับ ผมอาจจะมีฉลับลงมาช่วงตลาดยุโรปก่อนนะครับ เพื่อจะทำ PA กลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือแผนตัวที่เรามองนะครับ คราวนี้ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัว time frame H1 ครับ แน่นอนครับ H4 sideway นะครับ H1 ก็ไม่เหลือนะครับ ก็เกิดการ sideway ตามนะครับ อันนี้คือกรอบนะครับ คือกรอบเขาเลยนะครับ แต่คราวนี้ถ้าเรามาดูกรอบใหญ่ตัว H4 กรอบใหญ่ H4 สักครู่นะครับ โอเคนะครับ กรอบใหญ่ H4 โซนบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นโซน sideway ที่แข็งแรงของ time frame H4 นะครับ มี2โซนนะครับ มี2โซนนะครับ จุดโซนบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นจุดเข้า buy ที่ได้เปรียบนะครับ buy ที่ได้เปรียบ ถ้าเกิด PA ลงมาแล้วเกิด PA นะครับ2โซนเนี้ยเป็นโซนบริเวณ buy ที่ได้เปรียบนะครับ กับอีกจุดหนึ่งคือเส้น EMA H1 หรือว่าอาจจะมีการลงมาเก็บ body H4 นะครับ ลงมาเก็บ body H4 นะครับลงมาเก็บ body H4 อย่างเมื่อวานเห็นไหมครับ จบ PA กราฟลงมาเก็บเกือบถึง body แล้วกราฟก็กลับขึ้นไปนะครับเพราะเขาจบเป็นในส่วนของ PA ใต้ต้านเมื่อวานนะครับ โอเคนะครับ มาดูตัว H1 กันต่อนะครับ มาดูตัว H1 กันต่อนะครับ Sideway เสร็จนะครับ เป็นการ sideway อยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าเขาหลุดลงมาตรงนี้ได้นะครับ เราสามารถ sell ลงมาพักตัวบริเวณตรงนี้ได้นะครับน่าจะได้ประมาณ 5-6 พันจุดอยู่นะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับ เป็นจุดที่เขามีโอกาสจะลงมาพักตัว ถ้าเขาหลุด 1788 ได้นะครับ แต่ลงมา test แล้วรอบนึงไม่ผ่าน reject กลับขึ้นไป เดี๋ยวรอดูครับ ลงมา test อีกรอบจะลงได้หรือเปล่านะครับ อันนี้คือแผนการเทรดของวันนี้นะครับ เรายังมองหน้า buy นะครับ แต่การ buy ของเรานะครับ เราต้องหา TP ออกให้เจอนะครับ อย่างเมื่อวานเป็นไงครับ พี่หมีว่ารอแท่งนี้นะ <coughs> รอเส้นนี้ถ้าไม่ผ่านนะครับ ให้เขาเกิด PA sell ลงมา M30 จบ pin ครับ เมื่อวานจบ pin แดงนะครับ ชุดแท่งนี้นะครับ กราฟลงมาครับ พี่หมีบอกพี่หมีออกแถวนี้นะ แล้วพี่หมีเตือนว่ายังไงครับ ระวังนะครับ มันเป็นการจบใต้ต้านการลงมาคือการที่เขาจะมาพักตัวนะครับ นักเรียนในห้องเรียนนะครับ ได้ขา buy ตรงนี้กลับขึ้นไป นะครับ แต่พี่หมีไม่ได้แล้วออกจากตลาดไปแล้วครับ เมื่อวานนะครับ ได้กำไร 3,000 กว่าดอลลาร์ก็ออกเลยนะครับ พอละนะครับ ทั้งวันเมื่อวานได้แค่ ออเดอร์ชุดเดียว 3 ไม้นะครับ ไม้ละ1หลอดก็ 3,000 ดอลลาร์อิ่มแล้วครับแสนแสนนิดๆนะครับ อย่างที่บอกครับว่าเรารอในจังหวะที่ชัดๆนะครับ ไม่รอไม่ชัดเราก็ไม่เอานะครับ ไม่ชัดเราก็ไม่เอานะครับผม ซึ่งถ้ามันมีโอกาสหลุดลงมานะครับ ดูเดี๋ยวพี่หมีเขียนให้นะครับ รอตรงนี้ครับ รอให้เขาเกิด PA buy นะครับ รอให้เขาเกิด PA buy นะครับ รอ PA buy นะครับ แล้วเรา buy กลับขึ้นไป นะครับ รอ PA นะ รอ PA นะครับ และเราค่อยทำการ buy กลับขึ้นไปนะครับ TP ในตลาดยุโรปนะครับ TP TP นะครับสำคัญเลยให้เขาเบรกตรงนี้ให้ได้ครับ เกิดเป็น PA sell ก่อน PA sell รอ PA sell ตรงนี้นะครับ และมันก็จะเป็นโซนในการเล่นของเราได้ เดี๋ยวพี่หมีขอแคป แป๊บหนึ่ง นะครับ ขอแคปแป๊บหนึ่ง นะครับ อันนี้คือจุดที่เรามองกัน นะครับ จุดที่เรามองกันไว้ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ในส่วนของตัว time frame day time frame H4 นะครับ ขอย่อนิดนึงนะครับ H4 ครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับ คือ โซน sideway อ่ะพี่หมีให้กรอบ sideway ใหญ่ H4 วันนี้เลย นะครับ sideway นะครับ H4 นะครับ ถ้าเกิดเป็น PA sell หลุดลงมา ถ้าเกิดเป็น PA sell หลุดลงมานะครับ ถ้าเกิดเป็น PA sell หลุดลงมานะครับ เราสามารถ sell ลงมาได้นะครับ sell ลงมาเสร็จนะครับ อันเนี้ย TP ขา sell TP TP sell นะครับ TP sell โอเคนะครับ พอเป็น TP sell เรารอเขาเกิด PA buy ครับ รอ PA buy การ sell ลงมาคือการ sell ลงมาพักตัวนะครับ เขียนให้ sell พักตัวนะครับ จะได้ชัดๆเนาะ นะครับ จะได้ไม่ต้องงงกันนะครับ บางคนเสร็จปุ๊บยืนงงในดงกราฟทำอะไรไม่ถูกนะครับผม โอเค อันนี้คือ TP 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 buy นะครับถ้าไม่ผ่าน ถ้าไปแล้วไม่ผ่านมีโอกาสสร้างกรอบ sideway บริเวณนี้ นะครับอันนี้คือคร่าวๆแผนการเทรดของวันนี้นะครับก่อนจะเทรดทุกครั้งนะครับเราทำแผนการเทรดเราทำ trade setup ของเรานะครับว่าเฮ้ยเราจะมองหน้าไหนอะไรยังไงด้วยเหตุผลอะไรนะครับไม่ได้เทรดแบบมั่วซั่วรอโชคชะตากันเนาะนะครับรอให้มันชัดๆนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวคราวนี้เรามาถัดมาครับเรามาดูในส่วนของปฏิทินเศรษฐกิจกันครับผม นะครับ ปฏิทินเศรษฐกิจกันโอเคนะครับข่าววันนี้ที่น่าสนใจครับ ข่าวที่น่าสนใจในวันนี้นะครับมีตอนบ่ายโมงตรงนะครับเยอรมัน Industrial Production นะครับเป็นในส่วนของข่าวทางด้านตัวเลขทางด้านการผลิตของประเทศเยอรมันนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับทุ่มครึ่งพระเอกของเรานะครับเซตนี้นะครับการดูข่าว Non-Farm นะครับการดูข่าว Non-Farm เราดูกันเป็นเซตนะครับ เดี๋ยวพี่หมีขยายให้มันตัวเล็ก นะครับเราดูกันเป็นเซตนะครับเราไม่ได้ดูตัวเดียวเราดูทั้งหมด3ตัวนี้นะครับอย่าไปมองว่าเอาพี่หมีตัวเลขการจ้างงานมันเป็นแบบนี้ทำไมมันไม่เหมือนตามทฤษฎีนะครับมันมอง3ตัวเป็นหลักนะครับมันไม่ได้มองแค่ตัวใดตัวหนึ่งนะครับมันไม่ได้มองแค่ตัวใดตัวหนึ่งสำหรับคนที่อยากรู้เรื่องข่าวเอาเรื่องข่าว ไปประกอบการตัดสินใจยังไงก็แล้วแต่แต่ปกติแล้วพี่หมีเทรดด้วยเทคนิคนะครับข่าวเนี่ยดูไว้เป็นความรู้ครับว่ากราฟมันมีความผันผวนมากน้อยขนาดไหนนะครับมันจะส่งผลมากน้อยขนาดไหนซึ่งถ้าเรามองนะครับว่า3ตัวนี้คืออะไรบ้างนะครับตัวแรกครับ นะครับบอกรายได้เฉลี่ย นะครับรายได้เฉลี่ยต่อชั่วโมง นะครับเฉลี่ย ต่อชั่วโมง นะครับตัวนี้ครับคือตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตร ตัวเลข จ้างงาน นอกภาคการเกษตร การเกษตร นะครับการเกษตรนะครับถามว่านอกภาคการเกษตรคืออะไร บริการ อุตสาหกรรมครับ ปกติแล้ว GPP GDP หรือ GPP มอง3ตัวนี้นะครับแบ่งรายได้เป็นเกษตรอุตสาหกรรมนะครับอันนี้เขามองตัวเลขนอกภาคการเกษตรนะครับและตัวสุดท้ายครับในส่วนของอัตราการว่างงานนะครับ อัตรา นะครับ ว่าง อัตราว่างงานนะครับอัตราว่างงานบอกอะไรครับบอกว่าตอนนี้นะครับตัวเลขว่างงานของในระบบเนี่ยเท่าไหร่บางคนบอกเฮ้ยตัวเลขนอนฟาร์มออกมานะครับน้อยกว่าที่คาดการเอาไว้อันนี้คือตัวเลขคาดการณ์นะครับ ตอนนี้คือตัวเลขคาดการณ์นะครับ 250,000 นะครับออกมาน้อยกว่านะครับเศรษฐกิจเป็นไงครับ ออกมาน้อยกว่าทองบิน นะครับ เศรษฐกิจไม่ดีนะครับ ออกมามากกว่าทองทุบนะครับ แต่บางครั้งออกมามากกว่าทองบิน อ้าวทำไมทองบินล่ะครับ รายได้ต่อเฉลี่ยชั่วโมงน้อยลงครับ นะครับ จ่ายน้อยลง มันไม่ได้เป็นตัวสะท้อนว่าเศรษฐกิจดีขึ้นจริง เพราะอะไรครับ รายจ่ายน้อยลง อัตราการว่างงานตำแหน่งการว่างงานมากขึ้น อย่างเงี้ย คุณจ้างงานมากขึ้น แต่คุณก็ยังไม่พอที่จะหนุนเศรษฐกิจคุณได้ ถูกไหมครับ หรือบางครั้งตัวเลขการจ้างงานน้อยครับ น้อยกว่าคาดการณ์แต่อัตราการว่างงานน้อยตาม ตัวนี้จ่ายสูงตาม มันเป็นการสะท้อนว่าเศรษฐกิจดีนะ ถึงคุณจ้างงานน้อยจริง แต่หมายความว่าไงครับ เนี่ยอัตราการว่างงานมันไม่มีคนว่างงานแล้ว นะครับ คุณจ้างงานน้อยคุณจ่ายเงินสูงนะครับ มันเป็นตัวสะท้อนว่าเศรษฐกิจดีนะครับ อ่านข่าวนะครับ อยากดูข่าวนะครับ ใช้ความรู้เนาะอย่าไปแบบดูเฮ้ยตัวเลข nonfarm อย่างงู้นอย่างนี้นะครับ มันดูกันเป็นเซตครับ การอ่านค่า nonfarm นะครับ มันไม่ได้อ่านค่าเดียวนะครับ บางคนบอกเฮ้ยเทรดเทคนิค100%ถูกครับ พี่หมีใช้เทคนิค100%นะครับ แต่บางครั้งก็ใช้ไฮบริดในการเทรดไฮบริดคืออะไรครับ เป็นในส่วนของตัวปัจจัยพื้นฐานนะครับ บางคนบอกปัจจัยพื้นฐานไม่สำคัญหรอก เฮ้ย you กองทุน ต่างๆนะครับ เขามี analysis ทั้งสองกลุ่มนะครับ กลุ่มที่เป็น technical กับกลุ่มที่เป็น fundamental นะครับ ทุกวิธีดีหมดครับ ขออย่างเดียวครับ ขอให้คุณรู้ให้จริงนะครับ ถ้ารู้ไม่จริง อย่าไปดูถูกว่าวิธีไหนมันดีหรือมันไม่ดีนะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ก็ถือว่าเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการฝึกอ่านข่าวนะครับสำหรับคนที่อยากดูเนื้อหาเรื่องข่าวครับ สวัสดีครับทุกคน